สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปดูหนังเรื่อง Wish พรมหัศจรรย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แอนิเมชันจากดิสนีย์กำกับโดยผู้กำกับชาวไทยคุณฝนวิรสุนทรและคริสบัคครับ ซึ่งถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบ 100 ปีครับผม วันนี้มาลงหนังตอนเช้าเลยนะครับ ก็เงียบๆอยู่ มาดูอะไรกันเอ่ยวันนี้ โฟคิงนะครับโฟคิง2ก็มีธี่หยดก็มี แต่เราจะดูเรื่อง Wish ครับ นี่เลยครับโปสเตอร์ตรงนี้เลย และผมก็เลยตัดสินใจครับ ขอถ่ายรูปกับโปสเตอร์หน่อยครับ นี่ครับ นี่เลยเรื่องนี้เลย เรื่องนี้นะครับ ได้คุณอิงค์วรันธรและตู่ภพธรมาให้เสียงพากย์ด้วยนะครับ เย่นี่ครับ รอบหนังครับ เป็นรอบ 11โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วครับผม หลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วครับ ผมก็มานั่งรอสักพักหนึ่งครับ แล้วค่อยเข้าในโรง หลังจากนั้นผมก็ขอไปดูในโรงก่อนนะครับ อันนี้คือก่อนเข้าโรงนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ หลังจากที่ได้ดูในโรงมาแล้วนะครับ ผมขอรีวิวทั้งสองส่วน ชอบและไม่ชอบกันครับ เรื่องครับ ดูเพลินดีครับ เนื้อหาเข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อน ให้เราได้ติดตามไปกับตัวละคร และงานสร้างโดยรวมถือว่าใช้ได้ครับ เหมือนเราได้เปิดหนังสือแบบ 2 มิติผสมกับ 3 มิติ และข้อ 3 ครับ เสียงพากย์ไทยครับ ส่วนงานพากย์ก็ได้บอกไปข้างต้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำดีใช้ได้ แต่ก็มีบางช่วงที่ monotone บ้างนะครับ และช่วงที่ร้องเพลงก็ถือว่าเพราะและทรงพลังมาก ซึ่งฉากร้องเพลงนะครับ ในตอนที่ผมได้ดูในโรงนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ง่วงเลย มาถึงส่วนที่เราไม่ชอบนะครับ airtime ตัวละครต่างๆ ที่ไม่ค่อยได้เล่าครับ เช่นตัวละครเอกอย่างอาชา ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เรารู้จักน้อยไปหน่อย และก็ไม่ได้มีแค่อาชานะครับ และก็ตัวละครอื่นๆ ที่ผมรู้สึกว่ายังรู้จักไม่หมดเลยสำหรับผมผมรู้สึกว่าอยากจะรู้จักตัวละครให้มากกว่านี้ครับ แต่ด้วยเวลาของหนังเนาะมีแค่ 95 นาทีครับ และส่วนที่ไม่ชอบอีกอันหนึ่งนะครับ คือตัวร้ายครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันยังไปได้ไม่สุดครับ ตอนที่ผมดูในโรงเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวร้ายเนี่ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับ มันทำให้ผมตอนดูในโรงนั้น ปรับอารมณ์แทบไม่ทันเลยล่ะครับ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังเรื่อง Wish พรมหัศจรรย์ ซึ่งเรื่องนี้ผมจะให้คะแนนไปที่ เอาคะแนนไปเลยครับ 7.5 เต็ม 10 ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันเรื่องใหม่นะครับ